เรื่องทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่ มันไม่มี ประเพณีในครั้งพุทธกาลนะ เรามาตั้งกันขึ้นในประเทศ นี้ที่พุทธศาสนาเข้ามาถึง แต่ว่าการกระทำบางอย่างซึ่งรวมอยู่ในการทำวัด สวดมนต์นี่มันมีบางอย่างมีครั้งพุทธกาล นั่น คือ การสาธยายธรรม ถ้าเธอมีปัญญาฉลาดสังเกต จะพบว่าที่เรียกว่าทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยที่จะทำกำลังจะทำเนี่ยทำวัดเย็นเนี่ย ในการทำวัดเย็นนั่น อย่างแรกที่สุดนะ มันก็มีการสาธยาย ให้ธรรมะที่เป็นหลักปฏิบัติ หรือสาธยายรายละเอียด ของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ซึ่งก็กล่าวได้ว่าหรือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องรู้และต้องปฏิบัติด้วยเหมือนกัน นี่เพื่อไม่ให้มันลืม เราก็สาธยาย ในการสาธยายนั้นนะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์ คือไม่ลืมไงไม่ลืม ทีนี้มันยังมีดีกว่านั้นนู้ ซึ่งอาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้ เขาเรียกว่าทางแห่งวิมุตติ วิมุตตายตนะ ทางที่จะติดต่อกับวิมุตติ เพราะเมื่อภิกษุ ฟัง ธรรม ฟังธรรมอยู่ก็ดี เมื่อบุคคลฟังธรรมอยู่ก็ดี แสดงธรรมอยู่ก็ดีสาธยายธรรมอยู่ก็ดี คิดนึกธรรมอยู่ก็ดีเจริญภาวนาอยู่ก็ดี ห้าอย่างนี้มันเป็นทางแห่งวิมุตติ ข้อแรกเมื่อภิกษุฟังธรรม เข้าใจธรรมซึมซาบในธรรมเกิดปราโมทย์เกิดปีติเกิดสุขเกิดสมาธิ ตามลำดับ เกิดสมาธิแล้วก็เกิดยถาภูตญาณทัศนะ เห็นธรรมตามที่เป็นจริง มันก็เกิดนิพพิทาวิราคะและวิมุตติ ภิกษุเป็นผู้ฟังธรรมบุคคลฟังธรรม จิตไปตามแนวนั้น ทีนี้เมื่อบุคคล แสดงธรรมให้ผู้อื่นฟังอยู่ ไม่ใช่ฟังธรรมนะแต่เป็นผู้แสดงตัวเองนี่ แสดงไปคิดนึกไปใคร่ครวญไปแสดงไปอย่างลึกซึ้งนั่นแหละมันถึงจุดที่ว่า เข้าใจธรรมที่แสดงพอใจ มีปราโมทย์มีปีติมีความสุข มีสมาธิขึ้นมาโดยความพอใจนะ แล้วก็ มียถาภูตญาณทัศนะเห็นธรรมที่เป็นจริงเพราะจิตเป็นสมาธิแล้ว แล้วเกิดนิพพิทา เบื่อหน่ายราคะคลายกำหนัด แล้วจิตก็หลุดพ้นจากสิ่งที่ยึดถือ นี่อย่างที่สองเป็นผู้แสดงธรรม อย่างที่สามสาธยายธรรม เมื่อเขาธรรมะมาสาธยายอยู่ ซึมซาบในธรรมะนั้น โดยเฉพาะ เกิดความปีติปราโมทย์ ก็เป็นสุข ชนิดที่จะทำให้เกิดจิตเป็นสมาธิ เป็นสมาธิมันก็มีเห็นตามที่เป็นจริงคือยถาภูตญาณทัศนะ เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและหลุดพ้นนี่เมื่อสาธยายธรรมอยู่แท้ๆก็เป็นโอกาสที่บุคคลมีจิตชนิดนั้น คือแจ่มแจ้งในธรรมมีปราโมทย์มีปีติมีสุขมีสมาธิ แล้วก็มียถาภูตญาณทัศนะมีนิพพิทามีวิราคะแล้วก็มีวิมุตติ ส่วนคิดธรรมะทำวิปัสสนาภาวนานั้นจะไม่พูดถึงและเพราะมันยังไม่เกี่ยวกัน ทีนี้เราว่าเราฟังธรรมก็ดี เราแสดงธรรมเองก็ดีเราสาธยายธรรมอยู่ก็ดี สามอย่างนี้เป็นเหตุให้เกิดโอกาสสำหรับจิตใจ ที่จะรวมกันเป็น สมาธิ เห็นธรรมตามที่เป็นจริงแล้วก็วิมุตติได้ ทีนี้ ในการทำวัดเช้าวัดเย็นนี่มันมีสาธยาย เขาถือว่าบทสวดของเรานั่นนะมันเป็นบทสาธยาย ก็จะต้อง ทำให้เป็นการสาธยายที่ดี ด้วยจิตที่สำรวมดี คือนั่งให้ดีสำรวมจิตให้ดีตั้งสติให้ดีแล้วก็สาธยาย ด้วยความรู้สึก ที่สมบูรณ์ก็เป็นการสาธยายที่ดี ปะเหมาะ มันซึมซาบ ในบทสาธยายนั้น เข้าใจในธรรม มันก็พอใจ แล้วก็ปราโมทย์ บันเทิงก็ปีติ แล้วก็ปัสสัทธิคือจิตสงบลงไปแล้วก็เป็นความสุข มันก็เกิดสมาธิ เกิดยถาภูตญาณทัศนะ เราจึงถือว่าแม้ในโอกาสแห่งการทำวัดเช้าเย็นนี่มันก็มีการสาธยายธรรมรวมอยู่ด้วย ในสาธยายนั่นก็เป็นทางแห่งวิมุตติทางหนึ่งในห้าทาง นั่นค่อยทำให้ดีที่สุดมันจะเพิ่มความสว่างไสวแจ่มแจ้งเพิ่มขึ้นในขณะที่ ทำวัด สาธยายบททำวัดหรือบทมนต์ บทมนต์พิเศษบทอะไรก็ตาม นี่มันก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกแหละ และจิตมันก็เป็นสมาธิเป็นสติอยู่ในบทที่สวดนั้นแล้วเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องกิเลส ไม่ต้องกลัวจะเกิดความคิดประเภทบุคคลตัวตนเราเขาอะไร ขอให้เอาจิตผูกพันลงไปที่บทที่สวดสาธยาย นี่เป็นประการที่หนึ่งที่เรียกว่าทำวัดสวดมนต์มันมีความหมายอย่างนี้ ที่ประการที่สองจะเรียกว่าเป็นทำสมาธิ น้อยๆในระดับน้อยเป็นสมาธิระดับน้อยกันเป็นหมู่หมู่ก็ได้ ทั้งหมู่เลย เพราะว่าคนที่จะ สวดออกไปอย่างถูกต้อง มันต้องมีสมาธิ มันต้องมีจิตเป็นสมาธิหรือสมาธิในสิ่งที่สวดในเสียงที่สวดในเสียงที่ได้ยิน จิตก็ไม่ฟุ้งซ่านหนีไปอื่น ถ้าเราทำได้ในเรื่องนี้ ก็คือการปฏิบัตินี่ ฝึกจิตให้แน่วแน่อยู่กับสิ่งที่สวด เธอนั่งสวดปากเธอว่าแต่ใจไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างนี้ไม่มีสมาธิ ขอจิตอยู่กับบทที่สวดจนตลอดสิ อย่าให้เป็นว่าในระหว่างที่สวดอยู่นั่นแหละจิตนี้ไปเที่ยวที่โน่นจิตนี้ไปเที่ยวที่นี่ปากมันว่าได้เพราะมันเคยชินนะ อย่างนี้ไม่มีสมาธิแล้ว ไอ้ปากที่ว่านั่นต้องว่าด้วยจิตที่เป็นสมาธิอยู่ในบทที่ว่าตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าให้เป็นว่าปากมันก็ว่าอยู่ว่าตามความเคยชินก็ถูกต้องแต่จิตไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ สังเกตดูให้ดี ถ้าใครมันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก็ให้รู้เถอะว่ายังไม่พอยังไม่ถูก ต้องจัดการกันเสียใหม่ ปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ ให้เป็นว่าตั้งแต่ลงมือทำวัดจนจบทำวัดนี่จิตไม่เคยหนีไปไหน อยู่แต่กับบทที่สวดนี้เท่านั้น นี่ ก็เรียกว่าทำสมาธินะ ในตัวนะเป็นสมาธิอัตโนมัติ ในเรื่องสมาธินี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันเป็นเรื่องครึ่งหนึ่งก็ไปแล้วศีลสมาธิปัญญา นั่นก็ให้ได้ผลชัดเจนลงไปว่าเมื่อทำวัดสวดมนต์นี้ก็เป็นการทำสมาธิชนิดหนึ่งรวมอยู่ด้วย ทำกันเป็นหมู่เลยทั้งหมู่เลย และต่างคนต่างก็กำหนดแต่ไอ้สิ่งที่สวดเสียงที่สวด ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนก็เป็นสมาธิได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสมาธิน้อยๆมันก็เป็นอะไรเป็นปัจจัย ที่จะทำให้ได้สมาธิที่มากขึ้นไปสูงขึ้นไปยิ่งขึ้นไปได้ นั้นจงตั้งจิตให้ดีตั้งแต่ลงมือสวดจนกว่าจะสวดเสร็จจงเป็นสมาธิอยู่ในเสียงที่สวดนั้นตลอดเวลา อย่าให้จิตหนีไป เที่ยวเสียที่อื่นตั้งหลายสิบแห่ง กว่าจะสวดทำวัดจบปากสวดว่าไปได้ตลอดแต่จิตหนีไปเที่ยวที่อื่นเสียหลายสิบครั้ง อย่างนี้ล่มละลาย ไม่ได้อานิสงส์ส่วนที่เรียกว่าสมาธิ นี่เป็นเรื่องที่สองที่เรื่องที่สามขอให้เรา สวดทำวัดเนี่ยเป็นพุทธานุสติ เพราะว่าเมื่อเรารู้คำแปล ของบทที่สวด ทราบในพระคุณของพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงอย่างคล่องแคล่วอยู่แล้ว พอปากของเราว่าพระคุณอันนั้นออกไปว่าอรหังก็ดีสัมมาสัมพุทโธก็ดีวิชาจรสัมปันโนก็ดีสุขโตก็ดีโลกวิทูก็ดี ขอให้รู้สึกในคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจริงๆมีพระคุณของพระพุทธเจ้ามา อาบรดอยู่ที่จิตใจของเราเมื่อเราว่าออกไปคำใดคำหนึ่ง และเมื่อเราว่าบทของพระธรรม ก็ขอให้ความหมายแห่งพระธรรมบทนั้นมาอาบรดอยู่ที่จิตใจของเราก็ได้ หรือว่าให้เรามีความหนักแน่นแน่นแฟ้นย้ำลงไปในเรื่อง ของพระธรรมบทนั้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกทีที่เราสวดบทพระธรรมคุณอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราสวดบทของพระสงฆ์ ก็ให้ รู้จัก คุณ ของพระสงฆ์ คือมนุษย์ธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนเป็นอริยบุคคลได้ และมีคุณสมบัติเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาหันได้ เพื่อว่าจะได้รู้สึกว่าแม้เราก็เหมือนกัน ไม่อยู่นอกวิสัยไม่เหลือวิสัยที่เราจะเป็นเช่นนั้นได้ ถ้าเราสวดบทสังฆคุณ เพราะฉะนั้นจิตใจของเราก็จะแจ่มแจ้งชัดเจนในพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าทำได้มากกว่านั้น พระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมาอาบ ย้อมจิตใจของเราให้เยือกเย็น เนี่ยจึงเป็นเหมือนกับว่าเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทุกเวลาที่เราทำวัด เช้าเย็น นี่ก็เยอะแยะไปหมดแล้ว มันจะสูงสุด ทั้งคุณค่าที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ เราสวดมนต์ทำวัดที่บ้านนะไม่สะดวกแล้วทำไม่ได้ดี เมื่อเราโอกาสหลีกออกมาบำเพ็ญชีวิตอย่างนี้เรา ต้องทำได้ดี ดังนั้นเราอย่าได้ละโอกาสอันนี้เสีย จงพยายามควบคุมสติสัมปชัญญะตั้งจิต ทำให้ มีการทำวัดสวดมนต์ที่ดีที่สุด เต็ม 100% เลย เหมือนกับว่าเราพบพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นอาบรดด้วยพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็น และได้ทำสมาธิ ในเสียงของพระธรรมในคุณของพระธรรม ของพระสงฆ์ทั้งเช้าทั้งเย็น และเราก็ได้สาธยายท่องจำบทพระธรรมต่างๆที่ควรจะ สาธยาย ท่านขอให้ทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ในสามอย่างนี้ที่ว่ามาแล้วคือเป็นการสาธยายที่เป็นโอกาสที่จิตใจสงบระงับ และได้มีโอกาสทำสมาธิ ในเสียงที่สวดในธรรมะที่นึกระลึกนึกถึง นี่สองในสามก็ให้ได้อาบรดโดยพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในเมื่อเราสวดบทพระพุทธคุณ ถ้าเราสวดธรรมะบทอื่นๆก็ขอให้ความหมายแห่งธรรมะนั้นเจริญขึ้นในใจของเราฝังแน่นลงไปในใจของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เพียงแต่ทำวัด เช้าเย็นที่ทำกันจริงจังถูกต้องนี่ก็มีประโยชน์มหาศาลอย่างนี้แล้ว ขอให้เธอ พยายามทำวัดเช้าเย็นในลักษณะอย่างนี้ ด้วยไปจนกว่าจะ หมดโอกาสนะคือจะลาสึกขาลาสิก แต่ถ้าทำแล้วก็ขอให้ทำ 100% ดีที่สุด 100% แล้วมันจะเปลี่ยนจิตใจของเธอ ให้เป็นอย่างคนละคนแหละ แล้วมันจะให้ผลตอบแทนแก่เธอ คือมีความสุขด้วยมีความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย สามารถบังคับตัวเอง เหมือนกับที่บังคับตลอดเวลานี่ ไปตลอดชีวิตเลย สามารถควบคุมจิตใจบังคับสติบังคับกิเลสบังคับอะไรต่างๆได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดชีวิตเลย เพียงเท่านี้ก็เป็นประโยชน์มหาศาลนะ ที่เราจะได้รับจากพระพุทธศาสนา หรือที่จะได้รับจากความเป็นพุทธบริษัทของเรา เราเป็นพุทธบริษัททั้งที่เราควรจะได้รับประโยชน์อันนี้เรานับถือพุทธศาสนา เป็นพุทธมามกะก็ให้ได้รับประโยชน์อันนี้ แม้สุดแต่ว่าเป็นมนุษย์ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องได้เป็นมนุษย์ที่ดี คือควบคุมความทุกข์ได้อย่าให้ความทุกข์มาเกิดแก่เรา ให้จิตใจของเรามันอยู่สูงเหนือความทุกข์ มันก็สมชื่อว่าเป็นมนุษย์คือผู้ที่มันมีจิตใจสูง อยู่เหนือความทุกข์ ไม่ต้องมานั่ง เป็นทุกข์ร้องไห้ ยินดียินร้ายหัวเราะร้องไห้สลับกันไปเหมือนกับคนบ้า ไอ้นั้นมันต้องตัดออกไป อาการแห่งคนบ้าเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เนี่ย มันไม่ใช่อาการแห่งมนุษย์ที่มีจิตใจสูง คือมนุษย์ไม่ได้มนุษย์เป็นอย่างนั้นไม่ได้ นั่นเป็นคนธรรมดามากเกินไป เอาแล้วเป็นนั้นว่า เมื่อเธอ บวชเข้ามาเนี่ย สมาทานวัดปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ก็ขอให้มันเป็นการประพฤติปฏิบัติทุกวินาทีทุกอิริยาบถ ทุก ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอถึงเวลาที่จะทำวัดสวดมนต์ก็เธอก็ทำให้ได้ผลอย่างที่ว่ามา สามประการนั้น เวลาที่จะเดินศึกษาก็ให้ได้รับประโยชน์คุ้มค่ากัน เวลาพักผ่อนมันก็พักผ่อนด้วยจิตที่สงบ ไม่มีนิวรณ์รบกวน แม้แต่จะกินอาหารจะอาบน้ำจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะทำอะไรก็ เต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ เต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะอย่าให้เกิด ช่องว่างโง่ ว่าเป็นตัวกูของกูอย่างนั้นอย่างนี้ กินอร่อยบ้างกินไม่อร่อยบ้างอาบน้ำสบายบ้างอาบน้ำไม่สบายบ้าง แม้แต่จะถ่ายจาระปัสสาวะก็เกิดอารมณ์ร้ายอารมณ์ฉุนเฉียวดังนั้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างใจก็แล้วแต่เธอ เป็นเรื่องผิดทั้งนั้น ถ้ามันปกติอยู่ได้เยือกเย็นอยู่ได้จิตปกติอยู่ได้แล้วก็ถูกแล้ว นั้นเมื่อถึงเวลาที่จะทำอะไรในระหว่างนี้จงทำให้ดีที่สุด เวลาที่จะทำวัดเช้าวัดเย็นก็ดีเวลาที่จะฟังบรรยายก็ดีเวลาที่จะไปทำกิจส่วนตัวก็ดี แม้จะต้องไปทำงานต่ำๆถ้าจำเป็นจะต้องทำจะไปช่วยเก็บกวาดล้างถูอะไรก็ ต้องมีจิตใจที่เยือกเย็นเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ ไม่ยินดียินร้ายเหมือนที่เคยมีแต่การก่อน นี่เราตั้งใจจะพูดในวันนี้ก็เพียงเฉพาะเรื่องจะทำวัดสวดมนต์อย่างไร จึงจะเป็นการปฏิบัติธรรมะที่สมบูรณ์ ขอให้ตั้งใจทำอย่างนั้น นั่งให้ ถูกต้องคือให้มันสะดวกให้มันมั่นคง สำหรับที่จะมีจิตใจมั่นคง สำหรับที่จะดำรงสติเฉพาะหน้า แล้วก็ ทำวัด หรือสวดมนต์ หรือถ้าจะยัก ไปเป็นผู้ฟังไม่สวดก็ยังได้ เราจะไม่สวดเองเราจะนิ่งฟังด้วยจิตเป็นสมาธิแน่วแน่อย่างที่ว่ามาแล้วนั้นมันก็ได้เหมือนกัน ถ้าจะสวดมันก็ได้ จะสวดหรือจะไม่สวดก็อย่าฟุ้งซ่านอย่าใจลอย ให้มีสมาธิแน่วแน่อยู่ในเสียงที่ได้ยินเป็นการสวด รู้ความหมายแห่งถ้อยคำนั้น แล้วก็ซึมซาบใจของเรา เพราะเป็นเรื่องของพระคุณของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระสงฆ์ บางทีหยุดฟังเขาสวดมันก็ได้ผลลึกซึ้งกว่าก็ได้ จะสวดเองก็ได้ถ้ามีสติสัมปชัญญะมันก็ไม่เสียหายอะไรมันก็สวดก็ได้ทำจิตกำหนดในการสวดเป็นสมาธิก็ได้ ซึมซาบในข้อความที่สวดนั้นพร้อมกันไปก็ได้ แต่ในวันแรกๆคงจะทำยากหน่อยพอทำไปหลายๆวันแล้วมันก็ทำได้พร้อมๆกันไปในหลายความหมายอย่างนี้ เป็นการสาธยายความจำก็ได้เป็นการทำสมาธิก็ได้เป็นการ ดื่มด่ำอยู่ในรสของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ ขอให้มีการ ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น ที่เป็นประโยชน์สูงสุดอย่างนี้จนกว่าจะถึงวันลาสิกขา และสิ่งที่ตั้งใจจะพูดวันนี้เวลานี้ก็มีเรื่องเดียวคือว่าให้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่ให้ดี ให้รับประโยชน์เต็มที่ นั่นแหละขอยุติการบรรยายแล้ว เพื่อเธอทั้งหลายจะได้ทำการ สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี้ ต่อไป